สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวเด็ด 7 สีกันนะคะอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงมีสีหน้าเรียบเฉยค่ะขณะเดินผ่านสื่อมวลชนในขณะที่ถูกนำตัวไปฝากขัง ตำรวจบก.ปปป.คุมตัวอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมและนางสาวอรัญญวรรณหรือศรีกาเกณฑ์ไปขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางฝากขังซึ่งขณะคุมตัวขึ้นรถศรีกาเกณฑ์เดินออกมาก่อนด้วยอาการเร่งรีบส่วนอดีตเจ้าอาวาสสวมชุดขาวเดินตามหลังมาด้วยอาการสำรวมสีหน้านิ่งเฉยนักข่าวพยายามตะโกนถามว่าเล่นการพนันจริงหรือไม่มีอะไรอยากชี้แจงหรือไม่แต่อดีตเจ้าอาวาสได้แต่นิ่งพร้อมยกมือโบกส่งสัญญาณปฏิเสธก่อนถูกนำตัวขึ้นรถตู้ของตำรวจไปทั้งสองคนซึ่งก่อนหน้านี้พระลูกวัดก็เข้าเยี่ยมอดีตเจ้าอาวาสยอมรับว่าเห็นสภาพแล้วหดหู่ที่กองปราบปรามเช้าวันที่ผ่านมาพระสงฆ์วัดไร่ขิง6รูปเดินทางมาเข้าเยี่ยมอดีตเจ้าอาวาสที่ห้องควบคุมตัวพร้อมนำยาลดความดันโลหิตซึ่งเป็นโรคประจำตัวมาให้แต่พอเห็นสภาพอดีตเจ้าอาวาสก็เกิดความหดหู่ใจบางรูปถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้ออกมาด้วยความสงสารค่ะ ส่วนที่วัดอรุณนะคะพุทธศาสนิกชนก็แห่มาทำบุญกันล้นวัดท่ามกลางอากาศร้อนจนมีคนเป็นลมค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำตัวพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เป็นลมหมดสติระหว่างทางวัดจัดพิธีบวงสรวงและสวดบูชาประจำทิศทั้ง8ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัดประกอบกับ พุทธศาสนิกชนหลักหมื่นที่ แห่ โดยนำเสื่อมาปูนั่งภายในวัดทุกซอก ถึงขั้น การจราจรโดยรอบวัดติดขัดและประชาชนบางส่วนก็นำรถมาจอดริมถนนอรุณอมรินทร์ไปจนถึงกรมอู่
เสียที่นี่พบกับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้สายไฟและสารเคเบิลริมถนนสายเอเชียขาล่องเข้ากรุงเทพที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพลิงลุกไหม้สายไฟและสายเคเบิลหน้าอาคารพาณิชย์บนถนนสายเอเชียขาล่องเข้ากรุงเทพตำบลคลองสวนปูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยากระรอกถูกไฟช็อตไหม้เกรียมตกลงมาตายโดยผู้ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าเห็นกระรอกปีนป่ายขึ้นไปบนเสาไฟแล้วก็มุดเข้าไปในหม้อแปลงขนาดใหญ่หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงดังหนึ่งครั้งจากนั้นก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรและเกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วจนเจ้าหน้าที่ต้องตัดไฟก่อนเข้าไประงับเหตุค่ะ ข่าวฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นห่วงในกลุ่มเปราะบางกลัวว่าจะเป็นโรคเรื้อรังค่ะ บ้านเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วเดือนนี้และเดือนหน้าปริมาณฝนจะตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันประชาชนกลุ่มเปราะบางต้องระวังอันตรายจากสายฝนด้วยนะคะโดยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เปิดอบรมเชิงวิชาการสร้างสุขภาพที่ดีโดยเริ่มจากคนและความรู้เตือนให้ระวังสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงห่วงผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอาการกำเริบ เช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงและอีกมากมายเบื้องต้นผู้เชี่ยวชาญกว่า300คนเผยแนวทาง 3 อ ได้แก่อาหารอารมณ์และออกกำลังกายซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ห่างไกลโรคติดต่อไม่เรื้อรังอย่างยั่งยืนค่ะ แค่ผลการจับสลากประกบคู่ของบาส 3x3 นักเรียนชาย 7 HD ก็ได้ลุ้นกันแล้วนะคะแต่ที่ลุ้นกว่าแน่นอนก็คือการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วในสัปดาห์หน้าค่ะ พลาดไม่ได้กับการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 นักเรียนชายแชมป์กีฬา 7 HD ในรอบคัดภูมิภาคเตรียมเริ่มต้นกันในสัปดาห์หน้าออกสตาร์ทที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะแข่งขันกันที่เซ็นทรัลโคราชในวันเสาร์ที่ 24 และอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมนี้โดยจะคัดเอาอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 ผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไปร่วมเชียร์และชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.tv Facebook CH7HD และ CH7HD Sport YouTube CH7HD TikTok CH7HD Sport เริ่มเสาร์หน้าตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปเวลา 15:30 น.นะคะสวัสดีค่ะ